สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
หายหน้าหายตาไปพักใหญ่สำหรับนักร้องหนุ่มเสียงหวานซึ้ง เอ๋ พจนา หลังจากหมดสัญญาจากต้นสังกัดเดิม ก็ไม่หยุดทำงานเพลงนะจ๊ะ ล่าสุดควักกระเป๋าเองแถมมีเปลี่ยนแนวด้วย แต่จะเปลี่ยนไปเป็นแนวไหนนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ผมหมดสัญญาจากสังกัดแล้ว ก็มาทำซิงเกิลใหม่ มาทำตามใจตามความรู้สึกที่ที่เคยอยู่กับแฟนเพลงพี่น้องมา ไม่ว่าจะเป็นหมอลำไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหวานๆตามสไตล์ที่อยากจะทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหลากหลายมากๆมาเปิดเป็นค่ายเล็กๆ พจนาเรคคอร์ด ออกมาทำเองไม่ยากครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนชอบคิดอยู่แล้ว มันไม่ไม่ยากเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่เรารักทำหมอลำออกมาแล้ว เสียแรงไว้ใจ แล้วก็พยายามทำนักร้องรุ่นน้องๆหลานๆออกมา
แล้วเราแบบทำออกมามีการปรับเป็นแบบรถหงรถแห่เหมือนเด็กเหมือนเป็นเพลงอินดี้อะไรแบบนี้
มีมีผมก็ร้องอยู่มวลคุบทีบออกสไตล์รถแห่เลยล่ะ ให้โปรดิวเซอร์ที่เป็นคนรุ่นใหม่เขามาทำเราก็บอกไอเดียพี่อยากได้อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็มามาประชุมงานกันมาคุยกันว่ามันออกมายังไงแต่มันก็โอเค ก็ให้การตอบรับประมาณหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแนวที่เอ๋ยังไม่ได้ทำไม่เคยร้อง ถามว่าร้องได้ไหมร้องได้ แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของของน้องๆไหมมันอาจจะยังไม่ไม่ตรงซะทีเดียว แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มของพวกเราคือเพลงหวานอกหักแล้วก็หมอลำแบบเนี้ยมันน่าจะอยู่ในกลุ่ม แต่วันนั้นก็ได้ทำเหมือนเราได้ออกอ่าจ็อกกิ้งได้ออกวิ่งหน่อย <laughs> หาวิธี
เปลี่ยนอะไรสักนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าว เมื่อสายหวานไปร้องแนวรถแห่จะออกมาเป็นแบบไหน อย่าลืมไปหาฟังกันดูนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง